Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ 23 มกราคม 2567 มีความตั้งใจนะคะว่าทั้ง 4 เทปของเดือนมกราคมเนี่ยจะพูดถึง PM 2.5 เพราะว่าจากข้อมูลทางวิชาการในปัจจุบันนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าการที่เราสัมผัสกับ PM 2.5 เป็นระยะเวลานานเนี่ยมันมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นระยะยาวนะคะ แล้วตัวเองก็จะพยายามลองที่จะรีวิวข้อมูลสมุนไพรใหม่ๆเข้ามานะคะเพื่อที่จะทำให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้นะคะโดยจะเลือกจากสมุนไพรที่คนไทยหาได้ง่ายนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรยอดฮิตก็คือขมิ้นชันนะคะในต่างประเทศเองเนี่ยมีความสนใจในการทำวิจัยสมุนไพรขมิ้นชันเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2555 นะคะซึ่งตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศด้วย การวิจัยในครั้งนั้นเนี่ยพบว่าการได้รับสารเคอร์คูมินอันเป็นสารสำคัญในขมิ้นชันเนี่ยค่ะสามารถที่จะปกป้องระบบทางเดินหายใจแล้วหลอดเลือดหัวใจของหนูทดลอง ซึ่งได้รับการสัมผัสกับการเผาไหม้ของน้ำมันดีเซลนะคะซ้ำๆซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะคะว่าการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของ PM 2.5 นะคะในขณะนั้นเนี่ยก็พบว่านะคะหนูที่ได้รับสารสกัดขมิ้นชันที่มีเคอร์คูมินเนี่ยนะคะจะมีการอักเสบของระบบทางเดินหายใจแล้วก็ความไวต่อการตอบสนองของระบบภูมิแพ้ในทางเดินหายใจเนี่ยลดลงนะคะรวมถึงพบว่าตัวขมิ้นชันเนี่ยช่วยปกป้องเซลล์ทางเดินหายใจด้วยนะคะการศึกษาวิจัยกว่า 10 ปีเนี่ยทำให้เห็นศักยภาพของขมิ้นชันนะคะในการนำมาใช้ป้องกันหรือบรรเทาปัญหาของ PM 2.5 ต่อสุขภาพนะคะโดยสามารถสรุปได้นะคะว่าตัวขมิ้นชันเองนั้นเนี่ยมีกลไกที่สำคัญ 3 กลไกนะคะที่จะช่วยบรรเทาแล้วก็ป้องกันปัญหาสุขภาพจาก PM 2.5 นะคะกลไกแรกค่ะคือคุณสมบัติการต้านอนุมูลอิสระนะคะตัวสารเคอร์คูมินที่อยู่ในขมิ้นชันเนี่ยนะคะจะไปช่วยเพิ่มการแสดงออกของเอนไซม์ที่เรียกว่า NRF2 นะคะเอนไซม์ตัวนี้ค่ะไปช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยนะคะมีปริมาณอนุมูลอิสระลดลงนะคะพอเราไปเพิ่มการทำงานของเอนไซม์เนี่ยอนุมูลอิสระตัวนี้ค่ะก็จะลดลงด้วยนะคะซึ่งการวิจัยที่ผ่านมาเราก็พบว่าเจ้า PM 2.5 เนี่ยไปทำให้อนุมูลอิสระนะคะในเซลล์ปอดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะตัวนี้ก็เป็นกลไก ที่1นะคะ กลไกที่2ก็คือการลดการอักเสบนะคะ การศึกษาวิจัยในปัจจุบันเนี่ยพบว่าการรักษาด้วยสาร เคอร์คูมินที่อยู่ในขมิ้นชันเนี่ยนะคะ สามารถที่จะลด สารบ่งชี้การอักเสบในเลือดนะคะ เช่น interleukin 6 TNF alpha นะคะ ซึ่งพอการอักเสบลดลงค่ะ ปัญหาเรื่องของตัวปอดนะคะ ที่จะพัฒนาไปเป็นโรคร้ายๆเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะคะ 3 การปกป้องเซลล์ค่ะ การศึกษาในหลอดทดลองเนี่ยนะคะ โดยใช้ เยื่อบุหลอดลมและเยื่อบุผนังหลอดเลือดจากมนุษย์เนี่ยนะคะ โดยการให้ขมิ้นชันเข้าไปก่อนเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะสัมผัสกับ PM 2.5 เนี่ย ตัวเนี้ยจะไปปกป้องเซลล์นะคะ ทำให้เซลล์เนี่ยมีชีวิตรอดได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย นอกเหนือจากการที่พิสูจน์แล้วนะคะ ว่าตัวขมิ้นชันมีกลไกที่เข้าไป เรียกว่าแก้ปัญหา PM 2.5 แบบโดยตรงแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีการศึกษาอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ ที่อาจนำขมิ้นชันมาใช้ในสถานการณ์มลภาวะทางอากาศได้นะคะ เช่น ก็พบว่าตัวขมิ้นชันเนี่ยสามารถต้านการอักเสบ แล้วก็ ป้องกันการเกิดมะเร็งปอดจากการสูดดมโลหะหนักแคดเมียมนะคะ ซึ่งเป็นโลหะหนักที่พบได้ในฝุ่น PM 2.5 รวมถึงช่วยปกป้องตับจากพิษของอาร์เซนิกนะคะ ซึ่งก็เป็นโลหะหนักที่พบใน PM 2.5 ได้นะคะ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งปอดของมนุษย์นะคะ โดยทำให้เซลล์ฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะ อันเนี้ยก็ มีการศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า มีการศึกษาอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจว่า ตัวขมิ้นชันเองเนี่ยค่ะจะมีความสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งปอดได้นะคะ ซึ่งการศึกษาในปัจจุบันค่ะ ก็มีการพัฒนายานะคะ ด้วยระบบนำส่งเฉพาะเจาะจงนะคะ เพื่อนำส่งสารสกัดขมิ้นชันที่มีเคอร์คูมินเนี่ยค่ะเข้าไปที่ปอดนะคะ เพื่อหวังที่จะไปแก้ปัญหาปอดอักเสบจากกรณีของ PM 2.5 นะคะ แต่การศึกษาเนี่ย การพัฒนายาเนี่ยยังอยู่ในช่วงระหว่างการศึกษาวิจัยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ประเทศอินเดียเนี่ยก็มีผู้ประกอบการนะคะทำผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันที่ชื่อว่าพอลูตามีน PM 2.5 นะคะ ที่เคลมว่าช่วยดูแลสุขภาพต้าน อนุมูลอิสระลดการอักเสบนะคะจาก PM 2.5 แล้วก็ดูแลสุขภาพผิวด้วยนะคะ ซึ่งขายราคาแพงทีเดียวค่ะ 100 กว่าดอลลาร์นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวเองมาคิดว่า เอ๊ะ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำขมิ้นชันมาใช้นะคะ โดยเฉพาะในประเทศของเรา ซึ่ง ขมิ้นชันเองเนี่ยก็ถูกใช้กว้างขวางเนี่ยจะใช้อย่างไรนะคะ อันที่1ก็คือใช้เป็นรูปแบบของอาหารค่ะเช่นวันนี้เราอาจจะกินนมใส่ผงขมิ้นนะคะหรืออาจจะกินแกงส้มแกงเหลืองนะคะใส่ขมิ้นปลาทอดขมิ้นก็ได้นะคะหรืออาจจะกินในรูปแบบของ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยอย.อนุญาตนะคะให้ผู้ประกอบการสามารถผลิตนะคะผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารเนี่ยจากขมิ้นชันนะคะโดยขนาดที่กินก็ประมาณ2กรัมต่อวันนะคะสำหรับผู้ที่มีถุงน้ำดีอุดตันนะคะขมิ้นชันขนาดสูงก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการใช้นะคะแต่หากตัด ถุงน้ำดีแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยค่ะสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.